สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Patek Philippe กันนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Mido Multifort ที วี Big Date นะครับ ก็หน้าตาเนี่ยคือเว็บแรกที่เราเห็นเนาะ เราไม่นึกถึงว่ามันจะเป็นแบรนด์ Mido เลยนะครับ มันคือแบรนด์หรูชัดๆนะครับ แต่เอาจริงๆเนาะ ถ้าใครที่เป็นแฟน Mido แบบจัดๆจริงๆอะ แล้วก็ใครที่แบบมีแบบญาติผู้ใหญ่เนาะ ใส่พวกหน้าจอทีวีหรือว่า Mido ที วี ตัวหน้าปัดแบบ Snow ร้อยรุ่นเก่าอะ เพื่อนๆจะนึกหน้าออกนะครับ แล้วก็เรือนเนี้ยมันจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ก็นานแล้วนะครับ หลังจากที่ทางแบรนด์เนี่ยไม่ได้ทำในส่วนของตัวหน้าปัดจอทีวีมาแบบหลายสิบปีมากๆนะครับ พอมาในปีนี้นะครับ ทางแบรนด์ก็ผลิตในรูปแบบใหม่ออกมานะครับ ผมว่านะเรือนนี้คือ คือที่สุดของของปีนี้เลยนะครับ ของทางแบรนด์ Mido แล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาใช้งานเนาะ ผสมผสานนาฬิกาแนวสปอร์ตนะครับ รวมถึงนาฬิกา luxury นะครับ เรือนนี้คือได้ใจไปเต็มๆ ก็เริ่มแรกเลยนะครับ ผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ ตัว case size นะ ถ้าเกิดเราเอาตัว ตัววัดเนี่ย เรามาวัดในส่วนของตัวเรือนเนี่ยนะครับ ผมจะพาไปดูเลยนะครับ เนี่ยนะครับ อยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวเรือนนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ย ถ้าเกิดเราวัด lug to lug เนี่ย ก็เราต้องวัดในตำแหน่งที่สายหุบนะครับ มันก็จะเจอในส่วนของตัวข้อกลางเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเราวัดในตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ นิดๆนะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับ ความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าจุดหก นะครับ แล้วก็เรือนนี้นะครับทำมาในรูปแบบสายที่มีลักษณะแบบลู่ลงนะครับ สายแบบนี้เราจะเห็นพวก ในแบรนด์หรูนั่นแหละนะครับ แต่สายแบบนี้มันจะมีอยู่ในหลายๆแบรนด์นะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ที่เราจะนึกถึงกันพวกปาเต้อะไรเงี้ย มันจะมีในส่วนของตัวพวก ไอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ก็จะมีสายลักษณะแบบนี้อยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดเราวัดหูหูสายตัวนี้นะครับ มันก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด กว่านะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆลู่ลงนะครับ ก็การทำสายลักษณะนี้นะครับ มันมีความใส่สบายนะครับ เพราะว่าเนื่องจากการให้ตัวด้ายของสายเนี่ยมันพลิ้วจริงๆ แล้วก็ในส่วนข้อกลางเนี่ยมันก็จะมีการเล่นเงาทั้งหมดนะครับ ก็มีการไล่ขนาดของตัวข้อกลางเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ใหญ่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเนาะมันจะมีลักษณะแบบเหมือนค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ในส่วนตัวกลางเลยเนาะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มเริ่มบางลงบางลงนะครับ ก็เปรียบเสมือนตัวหน้าจอทีวีอย่างนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าตานะครับ ตัวนี้เป็น Big Date นะครับ แน่นอนแหละนะครับ การวางตำแหน่งเนี่ยก็คือวางในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งดีมาก การเอา Big Date มาจับวางในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกานะครับ แล้วก็ทำในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนลองดูหน้าปัดของเรือนนี้เนาะ เรือนนี้จะเป็นในหน้าดำนะครับ หรือว่าเราจะเรียกว่าหน้าดำ anthracite เนาะ หรือว่าจะเรียกหน้าหน้าปัดเทาก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเรียก มันจะเป็นการไล่เฉดสีนะครับ ก็ระหว่างดำมืด แล้วก็ค่อยๆมาสว่างในส่วนของตัวกลางหน้าปัดนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสังเกตในส่วนตัวหน้าปัดเนี่ย มันจะมีเส้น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 อยู่นะครับ ก็เปรียบเสมือนเหมือนแบบหน้าจอทีวีในยุคเก่าที่มันเป็นเส้นสายนะครับ ก็อันนี้คือดีมาก นะครับ การวางหลักชั่วโมงนะครับ เป็นรูมลักษณะเป็นวงกลมนะครับ สลับกับขีดในตำแหน่ง สาม หก เก้า นะครับ แล้วก็การวางตำแหน่งแบรนด์ Mido นะครับ การวางตำแหน่งตัว Multifort นะครับ ก็ดีมาก พอดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Chapter Ring ข้างในนะครับ ก็มีการลงไว้นะครับ detail คือแบบสปอร์ตชัดๆนะครับ แล้วก็เป็นสปอร์ตที่ดูแพงมากๆนะครับ ก็ทางแบรนด์เนี่ยทำตัว Mido ที วี Multifort เนี่ยมา หลายสีมาก เริ่มแรกก็คือสีนี้นะครับ สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีนี้สายยางนะครับ น้ำเงินสายยางนะครับ ก็แล้วแต่เราเลือกเล่นนะครับ แต่ผม เชียร์นะ เชียร์มากๆก็คือสีนี้กับสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้ตัวที่แบบ หรูๆนิดนึงก็อาจจะมองเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นในสีที่ผมเชียร์เนาะ อย่างแรกเลยอยากให้มองสีนี้ก่อนนะครับ สีนี้คือเป็นสีที่โคตรโดดเด่นที่สุดแล้วนะครับ คือมันสามารถจับเอาแบบเพื่อนๆซื้อสายสเลดเนาะ แล้วก็ค่อยๆแบบว่าใส่ไปเบื่อปุ๊บก็ซื้อเฉพาะสายยางสีส้มมาใส่นะครับ ผมว่าสายยางสีส้มเนี่ยมันเข้าได้กับในส่วนของตัวหน้าปัดสีนี้เท่านั้นนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาสายยางสีส้มไปใส่หน้าปัดสีอื่นอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากัน แต่พอมาเป็นหน้าปัดสีแบบสีเทาๆดำๆแบบเนี้ยมันดูเข้ากันเฉยเลยนะครับ ก็ดูลุคหรูแบบจัดๆ ดูลุคสปอร์ตหรูจัดๆมาเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสเปคที่ผมสรุปให้ทั้งหมดนะครับ อ่ะเรามาดูกันก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ใครที่บอกว่าเรือนนี้มันไปเหมือนกับแบรนด์หรูเนี่ย เอาจริงๆเนาะ มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Mido มากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการทำหน้าปัดที่เป็นเส้นสายนะครับ เหมือนจอทีวี แล้วก็การวางตำแหน่ง Big Date ในตำแหน่ง สิบสอง นาฬิกานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Crown Guard นะครับ หรือว่าตัว Protect Crown เนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นการ Protect ทั้งเม็ดนะครับ แล้วก็จะไม่มีในส่วนยื่นของฝั่งนี้นะครับ มันเลยทำให้เรือนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์นะครับ แต่เนี่ยถ้าเกิดเรามองแว็บแรกเนี่ยบางทีเราก็นึกไม่ถึงว่าเป็นแบรนด์ Mido นะ ถ้าเกิดใครไม่ได้รู้ว่ามันมี Mido รุ่นนี้ออกมานะครับ ก็อาจจะมองเป็นแบบแบรนด์อื่นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการตั้งเวลานะครับ เพื่อนๆต้องคลายเม็ดออกมาก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Multifort เนี่ยก็จะเป็นเม็ดเกลียวทั้งหมดอยู่แล้วทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็ดึงหนึ่งล็อกนะครับ ก็จะเป็นการตั้งวันที่ การตั้งวันที่เนี่ยเดี๋ยวผมขอใส่ดอกจันแล้วก็ใส่ดอกบัวย้ำมากๆก่อนนะครับ ใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ หรือมีเจ้าของเป็นเจ้าของเกี่ยวกับ Big Date นะ เพราะว่าการเปลี่ยนวันที่ของ Big Date เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนวันที่โดยการใช้อาจากวันที่สองอันนะครับขบกันนะครับ เวลาเราเปลี่ยนวันที่เนี่ยเราจำเป็นต้อง gentle มันมากๆนะครับ ก็ค่อยๆหมุน อย่าหมุนรัวๆนะครับบางทีมันอาจจะมีการข้ามร่องนะครับพอมันสะดุดกันมันข้ามกันปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องไปรื้อทำในเซตของตัวจานวันที่ใหม่นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะก็ใครที่ซื้อกับทางร้านก็จะมีพวกประกันศูนย์ให้สองปีแล้วก็ใครที่ต้องการความรวดเร็วเนี่ยทางร้านก็จะดูแลให้ก่อนนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะการเปลี่ยนวันที่นะครับก็เนี่ยนะครับ เอกลักษณ์มากๆนะครับมันเปลี่ยนการเปลี่ยนวันที่พร้อมกันสอง สองอันนะครับก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆนะครับแบบผมชอบมากๆนะครับแล้วก็พอตั้งเวลาเสร็จนะครับก็ดันเม็ดเข้าไปล็อกในสุดแล้วก็หมุนขึ้นลานนิดหน่อยนะครับเพียงพอเพื่อให้เข็มวินาทีมันเริ่มเดินนะครับไม่จำเป็นต้องหมุนเยอะแยะมากมายนะครับพอมันเริ่มเดินแล้วก็เก็บเม็ดได้เลยนะครับเก็บเม็ดก็คือการกดนิดนึงแล้วก็พร้อมกับหมุนไปข้างหน้านะครับ เม็ดเนี่ยกับตัว Crown Protect เนี่ยหรือว่า Protect Crown เนี่ยมันจะอยู่ในระหว่างแบบแนบสนิทกันเลยนะครับก็เพื่อนๆใช้งานเอาไปกระแทกเอาไปชนต่างๆเนี่ยเพื่อนๆรับรองได้เลยว่าเม็ดของเพื่อนๆเนี่ยโดนการ Protect อย่างดีแน่นอนนะครับไม่เสียหายนะครับ ไล่มาถึงตัวเรือนบ้างนะครับด้านข้างตัวเรือนเนี่ยผมชอบอีกแล้วนะครับเป็นการขัดตัวเรือนแบบด้านๆที่ผสมผสานความเงานะครับก็หล่อมากเป็นการขัดเหมือนแบบนาฬิกาแบรนด์หลายๆแสนเลยนะครับแล้วก็จะมีการเล่นข้อแบบเงาๆในส่วนของตัวขอบตัวเรือนขอบกระจกนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยถือว่าทำออกมาไม่หนามากด้วยนะครับค่อนข้างบางแหละนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็ฝาหลังก็จะเป็นการโชว์กลไกของเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวสายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ Quick Release แล้วนะครับ เรือนนี้นะครับผมตัดสายออกแล้วนะครับข้างละสองกับหนึ่งนะครับคือทั้งหมดสามข้อนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าเออเฮ้ยมันทำมาไม่พอดีนะถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าข้อต่อเนี่ยเขาไม่ได้ทำมาระหว่างข้อบนกับข้อล่างเนี่ยไม่ได้ทำมาเท่ากันนะครับซึ่งอันนี้ผมก็แอบสงสัยนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมมันไม่ทำมาเท่ากันนะครับซึ่งฝั่งหนึ่งจะมีเยอะฝั่งหนึ่งจะมีน้อยนี่คือเป็นแบบนี้มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ แต่ก็แอบเสียดายนะในส่วนของการตัดสายเนี่ยคือข้อต่อเขาเนี่ยเป็นสลักแบบเสียบเนาะแอบเสียใจนิดนึงเนาะเพราะว่ามันน่าจะให้มาเป็นสลักแบบปอกนะครับเพื่อความแน่นหนาแข็งแรงนะ แต่ก็ แน่นอนแหละแลกกลับมาแบบคือสายเขาอาจจะมองเป็นลักษณะแบบสายแบบใส่แบบเดรสสวยๆด้วยนะก็อยากให้มันกินอายแบบให้มันใส่สบายเนาะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็จัดว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมรับรองได้เลยว่าถ้าใครได้เห็นเรือนจริงเนี่ยหลงรักแน่นอนนะครับมันเป็นนาฬิกาเรือนสปอร์ต ที่ดูแล้วแบบแบบมันหรูหรามากๆนะครับกับราคาป้ายมาเพียงแค่ สี่หมื่นกับสามร้อย ในรูปแบบสายสเตนเลสนะครับ แล้วก็ในกลางคืนเนี่ย LumiBrite หรือว่า Super Luminova ของเรือนนี้ก็จัดว่าดีนะครับเป็นออกแนวแบบสีฟ้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ในตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาก็จะไม่มีมานะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของทาง Big Date นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบสีไหนลองเลือกดูกันนะครับ แต่ผมบอกกล้าบอกได้เลยนะครับ เรือนนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Mido จริงๆนะครับ ใครที่ มีนาฬิกาเก่าเก็บนะครับของญาติญาติผู้ใหญ่หรือว่าของคุณพ่ออย่างเงี้ยก็จะเห็นได้บ้างแหละนะครับ พวกหน้าจอทีวี พวกสี่เหลี่ยมแบนๆนะครับ แล้วก็จอหนาๆหน่อยนะครับ กระจกหนาๆหน่อยนะครับ เรือนนี้ก็จะเป็นการปรับภาพลักษณ์ให้มันดูแบบทันสมัยแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็น ทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ แล้วก็อารมณ์อยู่บนข้อมือนะครับ เวลาใส่ของสายรุ่นนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆพับด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นบานพับแบบปีกผีเสื้อนะครับ กดด้านไหนเข้าหากันก่อนก็ได้นะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้ ซึ่งแบบดูแพงสุดๆนะครับ คือหล่อมากนะครับ เรือนนี้คือใส่ออกงานนี่คนทักแน่นอนนะครับ หรือว่าใส่ลุยๆอย่างเงี้ยก็ใส่ได้ได้เลยนะ ก็ราคาเอื้อมสบายๆกับแบรนด์สวิสที่การันตีการประกันเครื่องที่สองปีนะครับ หล่อจริงๆนะครับ ยอมรับเลยว่าถ้าเป็น Multifort ที วี Big Date เรือนเนี่ยต้องหน้าปัดสีนี้เท่านั้นแหละนะครับ ส่วนใครอยากได้สีไหนหรือว่าชอบสีไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ผมเชียร์ว่าถ้าผมเห็นทุกสีแล้วล่ะว่าสีเนี้ยมันเด่นมากๆ คือมันมันดูดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสีเขียวเหนียวซับก็ลองเลือกดูกันนะครับ หรือใครอยากได้สีน้ำเงินนะครับ อาจจะมองเห็นหน้าปัดแบบไม่เกรเดียนเท่าไหร่นะครับ ออกแนวเรียบหรูมากกว่าเดิม ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอลนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเรือนนี้ไว้เท่านี้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ การตั้งวันที่เนี่ยเนื่องจากเป็น Big Date นะครับและเรือนนี้มันค่อนข้างที่จะน่าจะขายพวกกลุ่มวัยรุ่นเยอะ ผมคิดว่าวัยทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยการปรับวันที่เนี่ยอย่ารีบร้อนมากเกินไปนะครับ เพราะว่าการซ้อนทับกันของ Big Date เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นไม่ต้องมีปัญหาหรือว่าอะไรมากมายนะ เพราะว่าตรงนี้มันมันสามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าเกิดเราเราทำให้มันผิดล็อกข้ามร่องไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอามาแก้ไขได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปถัดไปนะครับ วันนี้นะครับผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ